วันนี้คุณอุดร
คุณอุดร
สระบุรี
สระบุรี
โดนทวงหนี้
โอเค
สวัสดีค่ะคุณอุดรคะ
สวัสดีครับ
ยังไงคะเป็นหนี้อะไรตรงไหนแล้วโดนยังไงคะ
โอ้ผมผ่อนรถ มอเตอร์ไซค์ให้ลูกชายอยู่ไม่เคยค้างสักเดือนเลยถ้าถึงเดือนปุ๊บเขาจะโทรมาทวงตลอดเลยครับ
อืม
ผมจะทำยังไงกับเขาดีล่ะครับ
โทรมาทวงก่อนเวลาเหรอ
ค้างไม่เกิน1 เดือนอะไรครับ
เดี๋ยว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 พี่แล้วพี่ค้างเขาไหมอ่ะ
ค้าง1 เดือนนะครับแต่มันก็ไม่เกินเดือนนะครับ
ค้าง 1 เดือน
โอ้พี่พูดอย่างนั้นไม่ได้
คือ 1 เดือนสมมติเดือนนี้นะครับฟังผมพูดที่1
พี่อุดร
เดือนนี้ปุ๊บครับผมจะผ่อนช้าไปหน่อยแค่นั้นแหละครับ
เออ นั่นแหละครับเขา
ตั้งแต่เริ่มปุ๊บก็ทวงทุกวันเลยนะครับจะทำยังไงดีครับ
พี่อุดรครับฟังนะครับ
ครับ
ฟังนะครับเขาโทรมาทวงเวลาไหนครับ
ครับ ประมาณ9 โมง 10 โมงทวงทุกวันเลยครับ
วันละครั้งใช่ไหมครับ
วันละ3 4 5 ครั้งเปลี่ยนคนมาทวงตลอดครับ
เฮ้ย
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไปทวงอะไรวันละ4-5 ครั้งพี่พูดมั่วเปล่า
จริงครับผมมีเบอร์อยู่ครับกรุงศรีคาปิตัลครับ
โอ้ บอกชัดเลย พี่ถนอมเคยให้ข้อมูลแล้วเวลาทวงหนี้เขาให้ทวงวันละ
วันละครั้ง
ครั้งเดียวนี่ 3-4 ครั้งเลยเหรอ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับผมได้ยินข่าวนะผมเลยอยากทำชัดเจนนะครับ
คุณไปแจ้งความได้นะผิดพรบทวงหนี้นะ
ครับ
ทวงหนี้ได้วันละครั้งและวันเสาร์วันอาทิตย์ก็มีเวลาด้วยว่าจะให้ทวงได้ช่วงไหนเวลาไหนทวงได้เวลาไหนทวงไม่ได้
ค่ะ
ครับ
นะทีนี้คุณค้างเขาจริงคุณอย่าเพิ่งบ่นเนี่ยคุณค้างคุณผิดเวลาคุณบอกเฮ้ยมาทวงอยู่ได้คุณผิดเนี่ยถ้าคุณ
ครับ อ๋อ
อืม
จ่ายตรงงวดเขาไม่ทวงแต่ว่าการ
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ทวงนี่คุณอุดรคุณต้องเข้าใจก่อนนะ
ครับ
การทวงเนี่ยเขาได้เงินค่าทวงนะครับพี่
โอ
ค่ะ
ค้รั้งละกี่ร้อยพอถึงเวลาปั๊บเนี่ยนะมันจะบวกไปบวกไปบวกไปมันยังไม่บวกงวดนี้แต่พอถึงเวลาผ่อนหมดเสร็จปั๊บเขาจะบอกว่าเนี่ยพี่มีเบี้ยปรับเงินเพิ่มอะไรเนี่ยเพราะพี่ผิดนัดเขาไง
อืม อืมอืม
อ๋อ
ใช
ปก่ติไม่เคยเป็นอย่างนี้วันนี้มันเหลืองวดน้อยไงเหลือ6 งวดเดี๋ยวนี้
แล้วพี่ไปค้างเขาทำไมให้เขามาทวงแล้วพี่มาต้องเสียเงินให้กับเขาอีกอันนี้พี่ฟังนะพี่อุดร
ก็เวลาอย่างนี้มันกำลังช็อต
พี่
อืม
อยู่ประมาณเดือนนี้เดือนที่แล้วมานี่แหละครับ
มันช็อตทุกเดือนนะฟัง
ก็ถึงแต่ก็ไม่เกินเดือนนะครับผมก็จ่ายเลย
พี่อุดรฟังนะฟังนะฟังนะพี่นะ
ครับ ครับ
ตามกฎหมายการทวงหนี้เนี่ยที่มันมีบังคับใช้มาตั้งแต่ปี 2562 เนี่ยนะ
อ่า
ครับ
จำนวนในการทวงหนี้เนี่ย1ครั้งต่อวัน
ครั้งเดียวนะ
ใช่
อ๋อ
ทวงได้
อืม
ครับ
ครั้งละ1วันละ1ครั้งวันจันทร์ถึงศุกร์นี้ทวงได้ตั้งแต่8
ครับ
โมงเช้าถึง2 ทุ่ม
ครับ
แปลว่าต้องให้ลูกหนี้ตื่นเช้าแปรงฟันก่อนแล้วก็ทวงนะ
แล้วถ้าเกิน2 ทุ่ม
ครับ
ไม่ได้ผิดกฎหมาย ส่วนเสาร์อาทิตย์นี่ทวงได้ตั้งแต่8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นเท่านั้น
หลัง6 โมงเย็นก็ไม่ได้6 โมง
ไม่ได้
1 นาที
ลูกค้า ลูกหนี้เขาก็จะนอนแล้ว ห้ามทวง
ครับ
นะ ส่วนการทวงหนี้อาจจะถูกปรับได้ได้แก่การประจานพูดจาดูหมิ่นข่มขู่ใช้ความรุนแรงในการทวงหนี้อย่างนี้ไม่ได้นะครับการถูกข่มขู่คุกคามนี้ทำไม่ได้
อืม
นะ
อันนี้เขา
พี่ก็
ก็พูดเพราะอยู่นะครับแต่ผมรำคาญที่ก็ทวงวัน 4-5 ครั้ง
แล้วผู้หญิงผู้ชายนี่พี่อุดร
ครับ
ผู้หญิงผู้ชายโทรมาทวงอ่ะ
ทั้งผู้หญิงผู้ชายครับ
อ๋อต้องยีบุญเยอะ
พี่อุดรพูดชนะรักเนาะเขาโทรมาคุยเพราะอยู่
เออ อืม อืมอืมอืม
ก็เมื่อวานนี้ก็มีผู้หญิงโทรมาทวง
แต่มันผิดกฎเนาะ
เอ
ผมก็บอกว่าทำไมทวงบ่อยกันเดือนหนึ่งเขาให้
เออ
อสงสัยผมว่าเขา
ทวงครั้งเดียวไม่ใช่เหรอหรือวันต่อวันผมว่างี้
ผมว่าพี่อุดรหล่อมั้งก็เลยมาทวงมาคุยอยู่เรื่อยๆเลย อืมก็หลงเสียงคุณเนอะ
ไม่ใช่ ครับ ผมเวลาผมนัดเขาผมก็นัดตรงเลยนะครับ
เออ
แต่ผิดมา1 เดือนถูกไหม
ไอ้นัดตรงอ่ะ
งั้นงี้เราทำไงพี่
ครับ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 
อืม
ถนอมคือต้องให้พี่อุดรคุยกับคนทวงหนี้บอกเออทวงมาได้ครั้งเดียวนะไม่งั้นผิดกฎหมายถูกไหม
อืม เออใช่
ครับ
เออ
เอานะพี่อุดรนะเขาคิดซะว่าเขาคิดถึงแล้วกันนะ
ครับ
ค่ะ
กลัวพี่ลืม
ก็พี่อุดรบอกเองว่าเขา
ขอบคุณมากคุณถนอมโอเคเดี๋ยวผมจะบอกเขาไปบอกว่าโอเค
ครับ
พูดจาไพเราะอยู่
ทวงวันละครั้งนะ
ทวงวันละครั้ง8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น
จันทร์ถึงศุกร์
สำหรับเสาร์อาทิตย์
เดี๋ยว เสาร์อาทิตย์
ถ้าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย
8 โมง
8 โมงเช้าถึง2 ทุ่ม
ครับ
ได้ยาวหน่อยอีก2 ชั่วโมง
มัน ครับมันเป็นเรื่องอย่างเงี้ยคุณถนอมก็บางทีมันเขาโทรทวงมาเยอะๆผมก็เลยปิดนะ
เดี๋ยวต้องพูดด้วยวาจาสุภาพ เอาไหมพอแล้วพี่อุดรเอาแค่นี้ก่อน เออแค่นี้ก่อนนะพี่นะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลองแก้ไขปัญหาดูพี่อุดรค่ะสวัสดีค่ะ